สวัสดีทุกคนเรากลับมาแล้วนะ กลับมาถึงบ้านแล้วใช้เวลาการเดินทางประมาณ สิบเก้า ชั่วโมงนะจ๊ะ ตื่นเช้ามาไม่เช้าหรอก สิบโมงครึ่งแล้ว ชงกาแฟ กาแฟนางบี กินแล้วถ่ายท้อง แล้วก็มีเราไปเจอในตู้เย็นนะจ๊ะ เป็นข้าวเหนียวปิ้งจ้า เฮาก็สิกินนะจ๊ะ เราอยากกินนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะไปเก็บเสื้อผ้าออกจากกระเป๋า แล้วเราก็จะไป ซื้อของเข้าบ้านนะจ๊ะ แล้วก็ ไปซื้อกับข้าวเถอะ อืม จับ ข้าวเหนียวปิ้งใส่เผือกเนี่ย อยู่อิตาลี เห็นเขากินอาหารโซ ทั้งยำปลากระป๋อง ทั้งตำบักหุ่ง ทั้งลาบ ทั้งก้อย หมูย่าง หมูทอด อยากกิน เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อ เราจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบวันนี้ อืมแซ่บ อืมกินกาแฟ ฮอดบ้านแล้ว มื้ออื่น พรุ่งนี้ ไปซื้อของเข้าร้านนะจ๊ะ วันอังคารขายของปกติเด้อค่ะเด้อ นี่ใส่หยังนี่ นี่ก็ใส่เผือกคือกันบ่ ซื้อแช่แข็งนะจ๊ะ มาใส่ไมโครเวฟแซ่บคือเก่าพี่น้อง เหนียวปิ้ง แล้วนี้ล่ะ นี่ใช่อะไร นี่ใส่กล้วยจ้ะ ร้อน ฮอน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  อืมแบบ ซื้อได้ตามร้านไทยทั่วไปนะจ๊ะ ของเรา สั่งจาก พี่ ขายส่งร้านไทยเพิ่นเอามาส่งที่ร้านเรา ข้าวเหนียวปิ้งอร่อยมาก ไปก่อนนะสาวๆ บ๊ายบาย